อ่ะมันไม่เห็นนะ <laughs> ซึ่งมองยากก็พอเห็นเผินๆนะเพื่อนก็นี่แหละก็คืออาหารของลูกปลา แรกเกิดอีกหนึ่งอย่างนะครับ ซึ่งนะครับ ต้องควรระวังนะเพื่อนระวังให้ดีเรื่องของเชื้อโรคนะครับ ก็ สามารถเอาไปอนุบาลลูกปลาได้นะ ใครที่กำลังจะเพาะปลาก็ลองทำสิ่งนี้ดูนะครับ ก็ไปหาใบตองใบตองนะครับ อ่าหรือไม่ก็ผมจะแนะนำอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่มันทำง่ายๆนะ ให้เพื่อนๆนะครับ เอา น้ำปลาเก่านะครับ ใช้น้ำปลาเก่านะครับ มาสักหนึ่งโหลหรือหนึ่งเหลี่ยมนะครับ เนี่ย เป็นเหลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับ เอานมเปรี้ยวสักหนึ่งหยดหยดลงไปแล้วก็ใบ ผักบุ้งสักหนึ่งใบนะครับ ขยี้ลงไป สวัสดีครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBETTAนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับ ไปดูอีกหนึ่งสิ่งนะครับ ที่เราสามารถนำมา อนุบาลลูกปลาได้นะครับ ซึ่งหลายคนนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับยังไม่รู้นะครับว่ายังมีสิ่งนี้นะครับ สามารถอนุบาลลูกปลาได้นะครับ ในช่วงระยะสั้นๆนะ หลายคนจะรู้จัก ไรแดงนะครับ แล้วก็อาร์ทิเมีย นะครับไรแดงกับอาร์ทิเมียนะครับ ที่เรา นิยม เอามาอนุบาลลูกปลานะครับ ในยุคเก่าๆนะครับ ที่ผมทำคลิปนะครับ ผมก็เคยทำคลิปเหล่านี้ขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ โดยวิธีการทำนะครับ ซึ่งนะครับนั่นก็คือนะครับ พารามิเซี่ยม นะครับ ที่หลายคนนะครับยังไม่เคยเห็นนะครับ เจ้าพารามิเซี่ยมนะครับ หรือนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่คล้ายๆกับเขานะครับ ก็คือโรติเฟอร์ นะครับ หลายคนยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็สามารถ ย้อนกลับไปดูคลิปหรือว่าไปค้นหาได้นะครับ ส่วนโรติเฟอร์ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ ก็ไม่ได้เจอหน้ากันมา นานมากจะเป็นปีแล้วนะ ส่วนโรติเฟอร์นะครับอ่าส่วนพารามิเซี่ยมนะครับ วันนี้มันเกิดขึ้นมานะครับ ในบ่อที่เราเพาะไรแดง ด้วยใบตองนะครับ ผมก็เอาไรแดงมาปล่อย อันนี้จะเป็นเดือนแล้วมั้ง ตอนนี้ยังมีไรแดงอยู่นะเพื่อนก็คือปล่อยเลย แล้วก็ผมก็เอาเศษใบ ใบตองแห้งอ่ะทิ้งไปแล้วนะครับ ก็ปล่อยไว้ทีทีแรกก็จะดูว่า จะเอามาเป็นน้ำหมักไง สีมันดำดีนะครับ ก็เลย ทิ้งไปประมาณสามวันเนี่ย พอเอาใบไม้ออก เอาใบตองออกครับ พารามิเซี่ยมมันเกิดนะครับ พอมันเกิดเนี่ย ผมก็เลยจะมาแนะนำให้ เพื่อนๆมือใหม่ที่ทำการเพาะปลาแล้วไม่มีไรแดงไม่มีอาร์ทิเมียนะครับ สามารถทำขึ้นมาง่ายๆโดยพารามิเซี่ยมนะครับ แต่นะพารามิเซี่ยมเนี่ย ให้ลูกปลากัดแรกเกิดได้ระยะสั้นๆนะประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แค่นี้เองนะครับ เพราะว่าเขาตัวเล็กมากนะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ย ปลาอาจจะไม่กินนะครับ เพราะว่ามันมีขนาดเล็กนะครับ แต่ถ้าลูกปลาเกิดออกมาใหม่นะครับ ออกจากไข่มาใหม่ๆเนี่ยสามารถกินได้เลยนะ เพราะว่าเขาตัวเล็กมากๆครับ แล้วก็ขนาดตัวเท่าๆกับโรติเฟอร์ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ ว่าความแตกต่างเนี่ย มันดูยังไงว่าจะเป็นพารามิเซียมหรือว่าเป็นโรติเฟอร์นะครับ ผมจะพามาดูนะครับ อ่าก็เป็นในทางนี้นะครับ มันไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนะ ถ้าเราทำเป็นน้ำหมักใบหูกวางเนี่ยจะไม่เกิดนะครับ จะไม่ค่อยค่อยเห็นนะครับ อันนี้เป็นใบตองนะครับ อ่าส่วนคลิปทำง่ายๆเลยเนี่ย ก็คือผมเคยทำไว้แล้ว ก็คือเอาใบตองเอาใบผักบุ้งอะไรประมาณนี้นะครับ มาทำนะครับ เขาก็จะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเลยนะสำหรับพารามิเซียมนะครับ แต่ข้อควรระวังนะครับ อ่าเวลาเราเอาไปให้ลูกปลานะครับ ต้องล้างด้วยนะครับ หาที่กองแบบถี่ยิบเลยนะเพื่อนๆ หรือถ้าจะให้อย่าให้เยอะนะครับ เพราะว่าเขาผ่านการหมักนะครับ มันมีเชื้อโรคนะครับ เผื่อมันมีเชื้อโรคแล้วไปลงบ่อลูกปลานี่ก็อันตรายนะครับ เอาจะพยายามให้เห็นตัวนะ เพื่อนๆดูไอ้ที่เป็น ฟาดฟาดนะครับ เนี่ย นี่ ที่มันเป็นฟาดฟาดนั่นก็คือ ตัวพารามิเซียมนะครับ นี่ครับ ยุบยิบยุบยิบพยายามแล้วนะเพื่อนๆกล้องก็ไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ย มันจะยัวเยียยัวเยียเนี่ย ถ้า ส่องดูข้างบนมันจะเป็น ฟาดอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือพารามิเซียมนะครับ ก็วิธีสังเกตเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเกิดในบ่อพวกนี้แหละ ก็คือบ่อที่เรานะครับ บ่อที่เราหมัก ใบไม้หมักอะไรนี่แหละ เขาจะชอบเกิดนะครับ ส่วนโรติเฟอร์เนี่ยเขาจะไปชอบเกิดอยู่ในบ่อไรแดงนะครับ ซึ่งขนาดตัวก็เท่าๆกันนะครับ อ่า สังเกตได้ง่ายก็คือเขามีไรแดงอยู่นะในบ่อนะครับ มีไรแดงอยู่แต่ไม่เยอะ ไรแดงไม่เยอะนะ เนี่ยที่มันวิ่งวิ่งอยู่คือไรแดงนะครับ อ่าเขาไม่เกาะตัวไรแดงนะครับ นั่นก็คือพารามิเซียมนะครับ จะไม่เกาะตัวไรแดงนะครับ ส่วนโรติเฟอร์เนี่ยจะเกาะ ตามตัวไรแดงนะครับ อ่า นี่คือวิธีสังเกตนะ นี่ไรแดงมันมีอยู่นิดหน่อยนะ พารามิเซียมนี่ขึ้นมาเยอะเลยนะครับเนี่ย ซึ่งสิ่งนี้นะครับเราสามารถไปอนุบาลลูกปลาแรกเกิดจนถึงประมาณอายุหนึ่งสัปดาห์เนี่ยได้สบายเลยนะ ส่วนตัวนี้นะครับ นี่แหละคืออาหารอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มี ไรแดงจริงๆนะ นี่ไรแดงมันเหลืออยู่ แต่ไอเนี่ย เขาจะมาเกาะลูกน้ำนะเพื่อนๆ เห็นหรือเปล่า อ่ะมันไม่เห็นนะ <laughs> ซึ่งมองยากก็พอเห็นเผินๆนะเพื่อนก็นี่แหละก็คืออาหารของลูกปลา แรกเกิดอีกหนึ่งอย่างนะครับ ซึ่งนะครับ ต้องควรระวังนะเพื่อนระวังให้ดีเรื่องของเชื้อโรคนะครับ ก็ สามารถเอาไปอนุบาลลูกปลาได้นะ ใครที่กำลังจะเพาะปลาก็ลองทำสิ่งนี้ดูนะครับ ก็ไปหาใบตองใบตองนะครับ อ่าหรือไม่ก็ผมจะแนะนำอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่มันทำง่ายๆนะ ให้เพื่อนๆนะครับ เอา น้ำปลาเก่านะครับ ใช้น้ำปลาเก่านะครับ มาสักหนึ่งโหลหรือหนึ่งเหลี่ยมนะครับ เนี่ย เป็นเหลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับ เอานมเปรี้ยวสักหนึ่งหยด หยดลงไปแล้วก็ใบ ผักบุ้งสักหนึ่งใบนะครับ ขยี้ลงไปนะครับ ประมาณสามวัน เอ่อเขาจะเกิดมานะครับ ไอตัวพารามิเซี่ยมนะครับ จะเกิดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งทำง่ายมากนะครับ วิธีการทำทำง่ายนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่ผมแนะนำถ้าอยากจะเพาะปลาก็ลองทำวิธีนู้เอ่อนี้ดูนะเพื่อนๆ ก็พอดีเห็นในบ่อก็เลยอยากจะนำมาฝากสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้จักนะครับ หลายคนจะรู้จักอยู่นะ ถ้าเลี้ยงปลากัดมาสักพักนะครับ ได้ติดตาม ช่อง YouTube ที่เขาทำคอนเทนต์ปลากัดเนี่ย เขาก็จะมีนะครับในการทำสิ่งนี้อยู่นะ แต่นะครับสิ่งที่มันดีก็คือไรแดงนะ มันสามารถให้ปลาโตได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีจริงๆนะครับ อยากจะทำก็ให้พารามิเซี่ยมไปสักหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็ค่อยเปลี่ยนเป็นให้ ไข่หรือว่าเต้าหู้ไข่นะครับ บดพยายามให้เอานะ ก็ สำหรับอาทิตย์หน้านะครับ ที่ผมจะแบ่งปลาผมจะมาจัดเป็นชุดนะ เหมือนสมัยก่อนๆนะครับ จะเอาปลาเกรดสักหนึ่งตัวนะครับ เป็นชุด ชุดชุดชุดแล้วก็จะถ่ายคลิปไว้เตรียมพร้อมเลยนะครับ ใครทักมาอยาก ได้ชุดไหนก็จะ ส่งคลิปให้ทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆพอใจชุดไหนก็ค่อยจัดชุดนั้นไปนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถถ่ายปลา ลงในช่อง ได้โดยตรงนะครับ แต่ถ้าเพื่อนทักแชทผมมานะครับ ผมจะถ่ายไว้เป็นชุดเลยนะครับ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้มันไม่ค่อยมีเวลายังไงก็ขอโทษด้วย ผมเสียลูกค้าไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าไม่เห็นตัวปลานะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวจะกลับมาทำแล้ว ก็จะถ่ายเป็นชุดนะครับ น่าจะเป็นผู้สองเมียหนึ่งนะครับ แต่เป็นปลาที่สวยเพื่อนๆพอใจก็ค่อยสั่งนะครับ หลังจากที่ดูคลิปสั้นผมจะส่งให้มีห้าชุดจะส่งให้ทั้งห้าชุดเลย ใครสนใจก็ค่อยว่ากันนะครับ ในวันเสาร์นะครับ อ่า บ่อปลาสองบ่อนี้นะครับ ที่เขา เพิ่งโตขึ้นมานะครับ วันนี้ผมได้ทำการเอาเต้าหู้ไข่มาให้แล้วนะครับ ก็คือหัดให้เต้าหู้ไข่นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เศษเต้าหู้ไข่เล็กๆเนี่ยกินไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่พวกก้อนใหญ่ๆโตนะ ก็มหาชัยที่ป่วยผมก็คัดหัวข้อขึ้นมาอีกวันนี้นะครับก็มาอัปเดตให้นะครับ เนาะ ก็ ยังไงก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกการติดตามเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็เอา สาระดีๆเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากนะครับสำหรับมือใหม่เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน